สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Gucci ในตำนานนะครับ ในรุ่น 11/12 นะฮะ หรือในรหัส Ref 1100L นะฮะ เป็นนาฬิกา Vintage ยุค 90 นะครับ หรือปี 1990 นะฮะ ซึ่งเป็นนาฬิกาในตำนานที่สามารถเปลี่ยนขอบได้นะฮะ และมีรูปทรงเหมือนกำไลนะครับ แล้วก็จะมีรายการเซอร์วิสดังต่อไปนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่อง แล้วก็เปลี่ยน เซอร์กิตหรือว่าแผงวงจรของนาฬิกานะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ทางลูกค้าได้ส่งมาตรวจเช็คสภาพนะครับของนาฬิกานะครับ ทางทีมช่างก็ได้ตรวจเช็คสภาพของนาฬิกาเบื้องต้นนะครับ ปรากฏว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการน้ำกรดถ่านเสื่อมสภาพนะครับทำให้มีน้ำกรดออกมาจากถ่านนะครับ ทางทีมช่างเลยได้ทดลองล้างเครื่องนะครับ ว่า เซอร์กิตนั้นยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะฮะ และก็ได้ทำการทดสอบในเรื่องของไฟเลี้ยงของแผงวงจรนะครับ หรือที่เรียกกันว่า เซอร์กิตนะครับทำให้ได้ทราบว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นไม่สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เนื่องจากเซอร์กิตเสียนะครับ และวิธีแก้ไขของอาการเซอร์กิตเสียนะครับ เนื่องจากน้ำกรดถ่านนะครับ เข้าไปกัดกร่อนแผงวงจรนะครับ จนแผงวงจรนั้นขาดนะฮะทำให้เราได้ข้อสรุปว่าควรจะล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนแผงวงจรไปเลยนะครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานและให้นาฬิกานั้นกลับมาใช้งานได้อย่างปกตินะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนในจุดนี้นะครับ ต่อให้เชื่อมแผงวงจรหรือว่าเดินไฟใหม่นะครับ นาฬิกาก็ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติอยู่ดีนะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นจะมีอาการกินถ่านนะครับ กินถ่านอย่างมาก แล้วก็การเดินไม่เสถียรด้วยนะครับ แนะนำว่าแผงวงจรรุ่นนี้เปลี่ยนจะดีกว่านะครับ และใช้งานไปอย่างยาวๆเลยนะฮะ แล้วก็วิธีการบำรุงรักษานาฬิกาในระบบควอตซ์นั้นควรจะล้างเครื่องทุกๆ 3-5 ปีครั้ง เช่นเดียวกับนาฬิกา automatic นะครับ ส่วนการบำรุงรักษาในเรื่องของถ่านนั้นควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ 2 ปีครั้งนะครับ ไม่ควรจะเลย 2 ปีนะครับ เพราะว่าในปีที่3นะครับนาฬิกาส่วนใหญ่จะหยุดเดิน แล้วก็นาฬิกาจะมีน้ำกรดถ่านไหลออกมานะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ อาจจะเสียหายมากกว่าการเปลี่ยนถ่านนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือให้ช่างเอาถ่านออกจากเครื่องแล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่านาฬิกาที่หยุดเดินจะเสียเร็วกว่านาฬิกาที่ใส่ถ่านเอาไว้นะฮะ เพราะว่าการที่เราเอาถ่านออกจากเครื่องโดยที่เราไม่ใส่นาฬิกาในระบบควอตซ์นะครับ เสียหายหนักกว่านะฮะ เพราะว่าจะทำให้น้ำมันจากแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะบำรุงรักษาด้วยการใส่ถ่านให้นาฬิกาทำงานไว้นะฮะ ไม่ว่าจะได้นำนาฬิกามาใช้หรือไม่ก็ตามนะครับ นาฬิการะบบควอตซ์นั้นควรจะให้เดิน ตลอดเวลานะฮะ จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ควรจะมาเปลี่ยนถ่านตามที่ช่างนาฬิการะบุไว้นะฮะ ตามคำแนะนำของช่างจะดีกว่านะฮะ และนาฬิกาเรือนนี้นั้นก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ และกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นเรารับประกันเซอร์กิตให้กับลูกค้าเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ ถ้าหากมีอาการนาฬิกาหยุดเดินนะครับ สามารถส่งเคลมประกันได้เลยนะฮะในระยะเวลา 1 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับจากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกา ที่เรานำมาเซอร์วิสให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ